ครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่า มีของที่ระลึกน่าสนใจอะไรบ้างในชั้นนี้นะครับสวยๆของ Volvo นะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นถุงรักโลกถุงผ้านะครับสวยเชียวนะครับ อ่าราคาจำหน่ายอยู่เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ นี่นะครับมีหลายแบบเลยนะครับเป็นถุงเล็กๆก็มีครับหลายลายน่ารักเชียวนะครับ ในในใน หน้ากราฟิกก็ เป็นรุ่น ซี สี่สิบ ครับ นี่ใครสนใจนะครับสำหรับถุงนี้ก็รูป ซี สี่สิบ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ครับมีซองหนังกุญแจด้วยนะครับอันนี้จะเป็นออกสีเขียวนะครับ สีน้ำตาลอุ้ยโทษทีครับอันละ นี่ราคาครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท นะครับสำหรับซองหนังใส่กุญแจนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับมีสีดำด้วยนะครับสีดำก็มี ด้านนี้ เป็นแก้วน้ำเก็บความร้อนครับ ของ Volvo นะครับนี่ฮะของ Volvo แท้เลยนะครับ หลายแบบหลายลายให้เลือก อ่าก็ สำหรับแก้วอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท นะครับมีมีแก้วน้ำครับ แก้วน้ำร้อนนะครับสำหรับใส่กาแฟใส่น้ำร้อนนะครับน่ารักเหมือนกันนะครับ มีหลายลายให้เลือกเหมือนกันนะครับอันนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับเก้าร้อยเก้าสิบบาท อ่าด้านบนครับด้านบนนะครับน้องกวางสวยๆครับ น้องกวางนะครับเดี๋ยวถ้าจองในงานได้ตัวนี้ด้วยนะฮะได้คิดเป็นที่ระลึกด้วยสามตัวนี้เลือกเอานะครับ ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับที่ระลึกครับเอาไว้ให้น้องๆหนูๆนะครับเล่นในรถนะครับ หมวกด้วยครับหมวก หมวกรักโลกสองลายนะครับ ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท นะครับ มีด้านบนนี้ด้วยด้านบนน่าจะไม่ขายนะครับกระถางต้นไม้อ่าอันนี้นี่นี่ครับมีหมวกแก๊ปตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็มีหมอนครับหมอน หมอนหมอนราคาอยู่ไหนเนี่ยหมอนอ่า หนึ่งพัน เก้าสิบบาทครับหมอน อ่ามีด้านล่างอีกครับสามลายครับสามลายด้านล่าง แต่ข้างล่างนี่ พรีเมียมหน่อย หนึ่งพันเก้าสิบบาทครับข้างล่างจะพรีเมียมกว่าข้างบนหน่อยนึง โอเคเสื้อครับเสื้อใครอยากได้เสื้อนะครับ เสื้อนะครับของ Volvo นะครับ คอมีตา Volvo อ่าตรงนี้นะครับเสื้อ เสื้อราคา เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ นี่นะครับเป็นของกิมมิคที่ระลึกนะครับจาก Volvo นะครับ สนใจชมในงาน motorshow ครั้งที่ สี่สิบสี่ เมืองทองธานีได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Volvo Home by ICE นะครับ สวัสดีครับ
หากท่านต้องการซื้อรถยนต์ Volvo ป้ายแดงนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ โดย Volvo Home by ICE นะครับ โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หนึ่ง หก หก แปด ห้า หรือ แอดไลน์ Official ตาม คิว อาร์ ที่แสดงนี้นะครับ ขอบคุณครับ